เนี่ยตอนมีประจำเดือนวันที่หนึ่งที่สองอะค่ะคุณหมอแบบมีอาการปวดท้องหนักมากเลยมันมีสาเหตุมาจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเจอว่าตัวเองเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ
ค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยาก เพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยาก และให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการ การทานอาหารบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก และการปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด รูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะ เป็นการพูดคุยกับคุณแม่แบบสดๆ ผ่านโปรแกรม StreamYard นะคะ คุณแม่ท่านนี้เธออายุ 32 ปีค่ะ แต่เธอมีปัญหาค่อนข้างหนักนะคะ นั่นก็คือปัญหาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ ถึงขั้นตอนมีประจำเดือนเนี่ยปวดท้องอย่างรุนแรง แล้วก็ต้องกินยาแก้ปวดเสมอนะคะ จนกระทั่งไปอัลตราซาวด์เจอคุณหมอบอกว่ามีผนังมดลูกที่หนาตัวอันเนื่องมาจากประจำเดือนไหลย้อนกลับ เชื่อไหมคะ คุณแม่หันกลับมาบำรุงร่างกายอย่างจริงจัง 2 เดือน จากที่รอมา 2 ปีนะคะ ตอนนี้ตั้งครรภ์เรียบร้อยนะคะ เป็นการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติด้วยค่ะ อายุครรภ์ตอนนี้ 10 สัปดาห์แล้วนะคะ เราไปคุยกับแม่กิ๊กกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่กิ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณก้อย
โอเค แม่กิ๊กนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะ ตอนนี้รูปแบบรายการของเราเป็นแบบ StreamYard เห็นหน้ากันแบบสดๆนะคะ แล้วก็จะมีแม่ๆที่คอยติดตามนะคะ แม่ๆในเพจ Baby and Mom คอยติดตามเคสของแม่กิ๊กอยู่ด้วย อยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะชื่อแม่กิ๊กนะคะชื่อจริงยิ้มจิตวงศ์สุโธค่ะแม่กิ๊กอายุ32ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
ค่ะ อาชีพค่ะ โอเคนะคะ อยุธยาใกล้ๆนี่เอง คราวนี้แม่กิ๊กเนี่ย ตอนนี้ตั้งครรภ์ อายุครรภ์เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ ประมาณ10วีคค่ะ
ประมาณ 10 วีค โอเค 10 วีคก็ 2 เดือนกว่า ใกล้ 3 เดือนแล้วเนาะ แต่ดูเหมือนหน้าตาเหมือนคนไม่แพ้ท้องเลยอะ ไม่แพ้หรอ
ไม่ค่อยแพ้นะคะครูก้อยแบบอ้วกอาเจียนเหม็นๆอะไรไม่มีเลยค่ะ
ดีใจ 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 มันก็คงไม่แพ้แล้วแหละ เพราะว่าถ้ามันแพ้มันจะพีคประมาณ 7-8 วีคเนี่ย คุณต้องแบบหนักแล้ว แสดงว่าคุณก็แค่นี้แหละ ดีใจด้วย เพราะถ้าแพ้ท้องมันทรมานมากจริงๆ ทรมานจริงๆ โอเค แม่กิ๊กนะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ดูเหมือนอายุแค่ 32 ปี ไม่น่าจะเป็นคนที่มีลูกยาก เดี๋ยวลองเล่าเส้นทางนิดนึงสิคะว่าเราแต่งงานตอนไหนเริ่มปล่อยอะไรยังไง
ก็คือแต่งงานตอนอายุ30ก็คือปี2019ที่ผ่านมาก็คือปล่อยมา2 ปี
ค่ะ
ค่ะปีแรกก็ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะครูก้อยไม่ได้นับวันไข่ตกไม่ได้อะไรเลยก็
ค่ะ
มีอะไรกับสามีตามปกติไม่ได้แบบว่าบำรุงอะไรก็คิดว่าธรรมชาติน่าจะได้เพราะเราก็แข็งแรง
อายุก็ไม่ได้ยากไม่ได้มากอะไรอายุก็ยังน้อยอะไร
ค่ะสามีก็อายุเท่ากันไม่ได้อายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ท้อง
คราวนี้1ปี มีเพศสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอนะคะและอายุก็ยังไม่มากด้วยเราไม่ท้องเนี่ยคือมันจัดเข้าสู่ภาวะผู้มีบุตรยากต้องปรึกษาแพทย์และ หาสาเหตุ something มีอะไรผิดปกติ ของฉันหรือของเธอหรือทั้งคู่ปรากฏแม่กิ๊กก็เลยตัดสินใจไปพบแพทย์ซึ่งอยู่ในช่วงที่เราอ่ะจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือไปตรวจก็ตรวจปกติที่ผู้หญิงตรวจเนี่ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบ ได้โอกาสปรึกษาคุณหมอเลยว่าเนี่ยตอนมีประจำเดือนวันที่1ที่2อะค่ะคุณหมอแบบมีอาการปวดท้องหนักมากเลยมันมีสาเหตุมาจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยทำการอัลตราซาวด์ให้ดู ก็เลยเจอว่าตัวเองเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ
โอ้ คือโรคนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้ผู้หญิงท้องยากเป็นอันดับ3นะคะเป็นอันดับ3ของสถิติเลยอันดับ1ก็คือ PCOS ภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังพวกประจำเดือนมาไม่ปกติประจำเดือนยาวพวกนี้นะเป็นเคสแบบครูก้อยเนี่ย PCOS เป็นเยอะที่สุด แล้วก็จะไม่ค่อยแสดงอาการอะไรแค่แบบเมนไม่ค่อยปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ปวดท้องเมนไม่ได้อะไรนะ2คือพวกที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าซีสต์รังไข่ นะคะ3คนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยคือติด1ใน3ของเคสท้องยากก็คือคุณแม่กิ๊กอะเป็นข้อ3ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าข้อ2กับข้อ3อะซีสช็อกโกแลตซีสต์รังไข่กับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยสาเหตุมันเหมือนกัน มันมาจากการที่ประจำเดือนอะไหลย้อนกลับ ประจำเดือนไหลย้อนกลับใช่ไหมคะอันนี้เคยได้ยินไหมคะคุณหมอบอกเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอบอกสาเหตุมาจากตัวนี้เลยค่ะก็คือเราก็เป็น
ประจำเดือน
ไหลย้อนกลับไปแล้วก็ไปฝังตัวแบบทับถมกันทุกเดือนทุกเดือนทำให้มดลูกเรามันหนาตัวค่ะมัน ไม่น่าจะเป็นสาเหตุนี้เลยใช่ค่ะ
มันสกปรก คือประจำเดือนมันควรจะออกทุกเดือนใช่ไหมคะแม่ๆมันควรจะออกทุกเดือนแล้วมันก็ควรจะมีการฟอร์มตัวของผนังมดลูกใหม่เสมอเพื่อให้ตัวอ่อนมาฝังตัวในกรณีที่เกิดการปฏิสนธิแต่ไอคนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อ่ะคือมันออกไม่หมดแต่มันไหลย้อนกลับเข้าไปถ้ามันไหลย้อนกลับเข้าไปสู่รังไข่เนี่ยเราจะกลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์รังไข่แต่ถ้ามันย้อนกลับเข้าไปที่โพรงมดลูกเราจะกลายเป็นโรคที่ชื่อว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งส่วนใหญ่อ่ะคนส่วนใหญ่มักจะเป็นควบ คือมักจะเป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์ด้วยเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ด้วยควบยิ่งถ้าคนที่เป็นมากๆมันลามเป็นผังผืดไปหมดเลยค่ะไปอยู่ที่อุ้งเชิงกรานด้วยรัด กินเนื้อไข่ด้วยพวกนี้จะท้องยากมากธรรมชาติเนี่ยคุณหมออาจจะบอกแบบ โอกาสแทบจะน้อยมากบางคนต้องเลาะ ก่อนเลาะพังผืดเลาะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือบางคนขูดหมอต้องขูดมดลูกก่อนค่ะบางคนอ่ะเพื่อเอาที่มันหนาค่ะออกอันนี้คือเคสที่เป็นมากๆ แต่เคสของเราตอนนั้นคุณหมอวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงคะ
ก็คือโชคดีที่เป็นแค่ที่ผนังมดลูกค่ะแบบว่าไม่ได้ลามไปที่รังไข่อุ้งเชิงกราน
รังไข่
ใช่แค่ที่ผนังมดลูกทำให้มันหนาเฉยๆยังสามารถท้องธรรมชาติได้
โอเคคือมันไม่ได้เป็นที่ไข่ซึ่งมันเป็นวัตถุดิบตั้งต้นโอเคมันยังดี มันยังอยู่ที่มดลูกนะคะแต่จริงๆความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกที่ดีในช่วงที่วันไข่ตกเนี่ยควรจะหนาประมาณ 8-10 มิล เพราะฉะนั้นคุณหมอเวลาอัลตราซาวด์เขาเห็นเลยถ้ามันหนาเยอะๆเขาก็วินิจฉัยคือเริ่มจะแบบนำไปสู่การตรวจเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วเพราะว่ามันหนาผิดปกติซึ่งถ้ามันหนามากเกินไปเนี่ยตัวอ่อนจะฝังไม่ได้นะคะยิ่งถ้าเป็นเมนเก่าเนี่ยมันจะไม่มีออกซิเจนสมมุติจะไปฝังได้สักปั๊บนึงไม่มีออกซิเจนเลี้ยงก็ฝ่อก็ตายมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ติดลูกซึ่งบางทีไข่เราไม่มีปัญหานะ อาจจะแบบผสมกันเรียบร้อยเคลื่อนตัวจะมาฝังนะแต่มันฝังไม่ได้แม่นึกออกใช่ปะ คราวนี้ทางรักษาของคุณหมอวันนั้นคุณหมอรักษาแบบไหน
คุณหมอแนะนำว่าถ้าจะรักษาก็คือต้องกินยาคุมกำเนิดค่ะ
อืม อืม
แค่กินยาคุมกำเนิดแต่ด้วยความที่เราอยากท้องเราก็ไม่อยากจะกินค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเออยังไม่กินแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมออกกำลังกายปรับฮอร์โมนเรื่องอาหารการกินอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม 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 อืมเรื่องของอาหารการกินที่ปรับสมดุลฮอร์โมนการออกกำลังกายลดความเครียดการปรับเรื่องการนอนการดื่มน้ำการทานอาหารอะไรต่างๆที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการก่อนเพราะว่าจริงๆโรคพวกนี้มันไม่มีทางรักษานะคะคือมันไม่มีทางที่จะไปรักษายกเว้นว่าเป็นหนักๆจำเป็นต้องเลาะ อันนั้นคือการรักษาที่แบบสุดขั้นสุดแล้วซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เป็นหนักก็ไม่มีใครอยากที่จะต้องผ่าตัด หรือว่าต้องเลาะพวกนี้เพราะว่าการเลาะอะค่ะบางครั้งอะเอาเยื่อบุออกหรือว่าการขูดมดลูกเอามดลูกที่หนาออกถ้าสมมติว่าหัตถการนั้นมันรุนแรงเกินไปมันอาจจะเกิดแผล มันอาจจะเกิดแผลที่มดลูกหรือว่าถ้าที่รังไข่อาจจะคว้านไปโดนเนื้อไข่มันก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อการผลิตไข่มีผลต่อการมีลูกของเราอีกคือถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากส่วนใหญ่คุณหมอไม่ทำอะไรไปปรับตัวเองก่อน ส่วนการกินยาคุมคือการปรับในเรื่องของฮอร์โมนแต่ถ้าเรากิน <laughs> เราก็ไข่ไม่ตก เราก็ไม่ท้องอีกเราก็เลยเลือกขอปรับพฤติกรรมแล้วกัน รอบนั้นแม่จึงกลับมาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็เริ่มมาศึกษา หาข้อมูลว่าเออโรคเนี้ยค่ะมันจะต้องรักษาอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมาได้รู้จักเพจครูก้อยตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืมตอนที่เราไปตรวจมาว่าเราเป็นแต่ว่าเราไม่เลือกการที่จะขูดหรืออะไรอืม
ยังค่ะก็คิดว่าจะท้องธรรมชาติใช่ค่ะ
อืม อืม
ก็คิดว่าตัวเองยังแข็งแรงสามีก็แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ค่ะ
มาศึกษาหาข้อมูลเองก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนอนให้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้กินแบบอาหารบำรุงอะไรเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็คือปรับแค่พฤติกรรมก่อนตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ปรับพฤติกรรมมีการออกกำลังกายการนอนปกติแล้วเราก็มีอะไรกันตามธรรมชาติอีก ถูกไหมคะ ผ่านมาเท่าไหร่อีกคะที่เราไม่สำเร็จ
ก็ พอก็คือคุณหมอจะนัดไปเช็คอีกที6 เดือนนะคะเช็คว่าผนังมดลูกเรามัน บางลงหรือว่าหนากว่าเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็พอไปเช็คอีกก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ท้องนะคะก็ไปเช็คอีกก็ยังเหมือนเดิมค่ะคุณหมอก็บอกว่าแต่มันไม่ได้โตขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังหนาเหมือนเดิมค่ะก็ยังแบบสบายใจนิดนึงว่าก็อย่างน้อยมันก็ไม่โตขึ้นเราอาจจะยังท้อง
อย่างน้อยมันก็ไม่แย่กว่าเดิมถึงมันไม่ดีขึ้นมันก็ไม่แย่ไปกว่าเดิม ก็แสดงว่า6 เดือนนั้นก็ไม่ท้อง
ไม่ท้องค่ะทีนี้ก็เลยให้สามีค่ะ ฝั่งทางสามีไปตรวจน้ำเชื้อด้วย
ก็ลองดูสองทาง
ใช่ใช่ค่ะพอไปตรวจแล้วทีนี้ก็ น้ำเชื้อเขาก็ปกติดีค่ะแต่ว่าคุณหมอก็แนะนำให้กินอะไรอะพวกซิงค์ใช่ค่ะก็บำรุงซิงค์กับไข่ต้มเพิ่มทานทุกวันทุกวันแล้วทีนี้ทางฝั่งแม่เองก็เริ่มที่จะสั่งผลิตภัณฑ์สั่งของจากเพจครูก้อยมาค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เคร่งครัดอะไรก็ทานบ้างไม่ทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นหนักอะไรค่ะ
ปรากฏว่าก็รออีก6 เดือนอีก
ใช่ค่ะ ก็
ยังไม่ติด
ก็ยังไม่ติดแต่ว่ามาเคร่งครัดจริงๆอย่างที่บอกที่2 เดือนประมาณน่าจะพฤศจิกับธันวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นคือ
โอเค
บำรุงจริงจังเลยก็คือปกติอะค่ะจะเป็นคนทานหวานเอาจริงๆก็คือทานหวานแต่ว่าไม่ได้เป็นพวกชาไข่มุกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่ทานอยู่แล้วค่ะ แต่จะหวานในเรื่องของแบบเวลากินก๋วยเตี๋ยวหรือกินขนมหวานอะไรก็จะทาน
ชอบเติมชอบเติม
ใช่ใช่ค่ะจะเน้นไปทางหวานทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนค่ะก็คือหวานน้อยเลยแล้วก็ทานนมก็เป็นนมอัลมอนด์ ก็คือใช้นมอัลมอนด์ตามที่ครูก้อยบอกเลยนมอัลมอนด์ชง กับโปรตีนใช่นมวัวแม่ไม่ทานอยู่แล้วค่ะปกติแต่ว่าจะเป็นทานพวกนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอต่อมาก็คือถั่วเหลืองมันก็ยังหวานอยู่เนาะก็เลย เป็นนมอัลมอนด์จริงๆเลยแล้วกันไม่หวานเลยแล้วก็ ชงกับโปรตีนกินทุกเช้าเลยค่ะแต่อันนี้จะกินแค่ตอนเช้าทุกเช้าเลย
ก็เหมือนแทนมื้อเช้าไปเลย เพราะบางทีเราเร่งรีบไปทำงานใช่เหมือนโปรตีนเฟอร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะมันแทนอาหารได้เลยหนึ่งมื้อบางทีครูก้อยก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนครูก้อยก็ชงเฟอร์ตี้กับนมแพะนมอัลมอนด์บางทีครูก้อยใส่กู๊ดเกรนงาดำจบอิ่มเลยมื้อเช้า
ใช่ค่ะงาดำ2 ช้อนกู๊ดเกรน2 ช้อนนี่คืออิ่มมากเพราะว่าเป็นคนทานน้อยอยู่แล้วด้วย ใช่
ก็แม่ดูตัวยังดูตัวเล็กอยู่ด้วย
หนักแค่42เองค่ะครูก้อย
ใช่เป็นเหมือนเด็กเลยอ่ะหน้าตาแบบเหมือนเด็กมหาลัยอ่ะตัวเล็กๆ
ได้น้อยมากก็เลยแบบ เน้นชงมื้อเช้าเลยค่ะก็ชงมื้อเช้าทุกวันทานอย่างนั้นอยู่ประมาณ2 เดือนนะคะตัวเองก็บำรุงแล้วก็ทานไข่ต้มไปด้วยวันละ2 ฟองค่ะก็มีโปรตีนแล้วก็ทานไข่ต้มแทนมื้อเช้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาทานโปรตีนจริงจังก็มีสั่งเพียวเลสเพียวกรีน
เพียวกรีน
เพียวกรีนอย่างเดียวค่ะเพียวเลสมันจะ
เนี่ยเหมือนเนี่ยเพียวกรีนเนี่ย
เพียวเลสใช่ค่ะเพียวกรีนสีเขียวไม่เอาเลยเพราะว่าคิดว่าเป็นผักแล้วจะขมแต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ย
นี่ ไม่ขมนะแม่
แม่ไม่ชอบขมเลยค่ะก็เลย เป็นเพียวเลส
แม่ไม่มีใครชอบอะขมอะไม่มีใครชอบอะแต่ต้องกิน
ฝ่ายสามีแล้วก็สั่งรากปลาไหลเผือกมาค่ะแล้วก็น้ำผึ้งชันโรงมาบำรุง
ผู้ชายด้วย
ใช่
แต่ขมนะรากปลาไหลเผือกผู้ชายไหวเนาะ
แต่สามีทานได้ค่ะเขาก็แบบเขาก็
ทานได้ไหม
อยากได้ <laughs> อยากได้ลูกแบบว่าอยากให้
รากปลาไหลเผือกขมกว่ามะกรูดเยอะเลยนะ <laughs> โอเคคราวนี้เราเคร่งครัดแบบนี้คือทำสม่ำเสมอไม่ได้แบบ ทำลืมทำเหมือน6 เดือนที่เราผ่านมา
ไม่ค่ะใช่ค่ะเคร่งครัดก็คือดื่มทุกวันแล้วก็ชงแบบนี้ทุกวันเลย แล้วก็
เป็นเวลา2 เดือน
ใช่ค่ะเมล็ดฟักทองวันละ1กำมือก็คือทานอย่างนั้นมาอ๋อแบบช่วงมีประจำเดือนครูก้อยแบบว่าคืออาการปวดท้องอะค่ะหายค่ะ
แล้วเราก็แสดงว่าอาการของเราอะที่เราเคยปวดประจำเดือนมากอะทุกครั้งอะถึงขั้นต้องกินยาเนี่ยพอเราค่อยๆปรับในเรื่องของอาหารพฤติกรรมของเรากลายเป็นว่ามันปวดน้อยลงหรือว่ามันหายไปเลย
มันหายเลยนะคะครูก้อยคือไม่ได้กินยาเลยค่ะ ก็คิดว่าเป็นเพราะว่าเราบำรุงโปรตีนถึงแล้วทำให้มดลูกเรามันน่าจะโอเคขึ้นนะคะมัน
ในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนต่างๆด้วย หลายๆอย่างร่วมกันเลยก็กลายเป็นเราไม่ต้องพึ่งยาเลยทุกครั้งที่มีประจำเดือนก็ไม่เจ็บไม่ปวด เสร็จตอนนั้นที่เราบำรุง2 เดือนอะเรากะว่าบำรุงแล้วจะไปตรวจในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ใหม่ หรือว่าเราก็กะว่าบำรุงแล้วก็รอธรรมชาติไปเรื่อยๆเราคิดว่าต้องกี่เดือนอะ
คือก็กะว่าจะไปตรวจเช็คคุณหมออีกทีเพราะว่าคุณหมอนัดอีกรอบหนึ่งก็คือคุณหมอนัดว่าจะต้องมาตรวจอีกนะว่าดูว่า มดลูกเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็คือถ้าเกิดรอบนี้ไปตรวจแล้วแบบว่า มดลูกเรายังโอเคอยู่ก็กะว่าจะเข้าไปแบบปรึกษาคุณหมอเรื่องตรวจแบบว่าการมีบุตรยากจริงจังแล้วอะค่ะก็คือ
ก็อาจจะแบบเริ่มฉีดเชื้อบ้างอะไรบ้างแล้วแหละเริ่มจะ IUI บ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิด ปรากฏยังไม่ทันไปพบหมอเปล่า
ใช่ค่ะยังค่ะเพราะว่าคุณหมอนัดเดือนกุมภาค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปเลย
กุมภานี่มันมีนาซึ่งกุมภาปรากฏแม่เมนขาดไปแล้ว
ก็คือเมนขาดก็ตั้งแต่มกราแล้วค่ะ
อ๋อมกรา
ใช่ค่ะช่วงหลังมาก็คือพอศึกษาเพจครูก็เยอะๆก็จะมีนับวันไข่ตกนู่นนี่นั่นอะไรก็ทำตามทั้งนับวันทั้งเรื่องอาหารการกินการพักผ่อนอะไรค่ะนับมาตลอดเลยแล้วพอประจำเดือนขาดวันแรกปุ๊บก็ตรวจเลยค่ะตั้งแต่มกรา
ก็แสดงว่าภาพที่แม่ส่งมานี่คือขาดวันแรกเลยเหรอภาพ2ขีดเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อันเนี้ย เข้มมากอ่ะ เข้มเหมือนคนเมนขาด3วันนี่วันแรกเลยเหรอ
วันแรกเลยค่ะ
2ขีดแบบเข้มมากซึ่งจริงแม่เป็นคนมีรอบเดือนกี่วันมาทีคะ
คืออ่ะจริงๆแล้วคือเป็นคนประจำเดือนแบบสมัยก่อนที่ยังไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ 31วันคือเป๊ะมากค่ะก็เลยืคิดว่าตัวเองไม่มีปัญหาอะไรมันก็มาแต่พอเริ่มทานโปรตีนคอรอบเดือนลดลงจากก็มา30 29 28หลังๆน่าจะ 28
อืม อ มอืมอืม อืมอืม อืม เออดี คือ28เนี่ยมันเป็นรอบเดือนที่ perfect ที่สุดเป็นรอบเดือนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยท้องง่ายที่สุดพูดง่ายๆมันเป็นรอบเดือนปกติแต่ถ้าคนที่รอบเริ่มยาวเป็น30 31อ่ะถามว่ามันไม่ปกติไหมมันก็ยังปกติแต่ถ้าเกิน35มันจะเริ่มไม่ปกติแล้วแต่ว่าฮอร์โมนเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเพราะฉะนั้นผู้หญิงอายุ ผู้หญิงเนี่ย ประจำเดือนควรจะประมาณ27 28 29ราวๆเนี้ยอันนั้นแหละคือพร้อมท้องเลยนะถ้าเกิดคุณไม่มีปัญหาอะไรหนักๆหรือสามีไม่ได้มีปัญหาเรื่องสเปิร์มนะ ปรากฏพอเมนคุณประมาณนั้นอ่ะคุณก็ติดเลย
ใช่ค่ะประมาณ28ได้28 29เนี่ยค่ะก็พอขาดวันแรกก็เลยแบบมั่นใจแล้ว
ก็ติดรอบนั้นเลย โอ้เยี่ยมมากเลยดีใจไหมคะรู้สึกยังไง
ตอนแรกยังไม่เชื่อเลยจริงเหรอเพราะว่าเคยตรวจไปหลายเดือนแล้วคือมันไม่ขึ้นสองขีดเลยแต่พอเดือนนี้เอ้ยตรวจแล้วแบบดีใจมากยังไม่เชื่อก็เลยตรวจวันที่สองถัดมาก็เลยตรวจอีกรอบนึงที่เป็นสองตัว
ค่ะ เข้มปีเลยใช่23แจน
ใช่ค่ะ21กับ22
ใช่อันนี้เราคิดในใจไหมว่าเฮ้ยที่เราบำรุงมา2เดือนมันส่งผลตรงเนี้ย
ใช่ค่ะคิดว่าเป็นเพราะบำรุงแบบว่าอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำยังคิดแบบว่ารู้งี้บำรุงแบบนี้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งนานแล้วไอ้6เดือนที่ผ่านมาตรงนั้นเราจะไม่ยอมเสียเวลาใช่ไหม เยี่ยมมากเลย อันนี้ครูก้อยบอกก่อนนะเคสแม่กิ๊กอ่ะเขาอายุ32นะคะ ถ้าคุณแม่อายุ42เนี่ยนะ อย่า <laughs> เขาเรียกว่าต้องไฟท์มากกว่านี้อาจจะแบบอาจจะปล่อยนานเหมือนแม่กิ๊กไม่ได้นะ บางทีอายุเราที่มากอ่ะไข่เรามันจะเสื่อมมันจะฝ่อด้วย แต่โอเค32ไข่เดิมเขาอ่ะพื้นเดิมของไข่อ่ะมันยังไม่เสียหายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ดูเคสแต่ละเคสเนี่ยให้วิเคราะห์เทียบกับเราเนี่ยต้องดูที่อายุด้วย ตอนนี้อายุครรภ์10 สัปดาห์ แต่วันนั้นที่ส่งรูปมามีน้องอยู่ตรงนี้เล็กๆ อันนี้คือ8 สัปดาห์
คุณหมอนัดบอกว่า8 สัปดาห์ค่อยมาอัลตราซาวด์นะจะเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมาก อันนี้ก็คือ baby นะคะ แม่ๆที่ให้ดูนะคะ คือรูป baby นะคะ อยู่ในถุงตั้งครรภ์แล้วก็ก้อนๆอันนั้นแหละนะคะ คล้ายๆเม็ดถั่วนั่นคือตัวเด็กนะคะ ประมาณ8 วีคนี่เราได้ยินเสียงหัวใจเรียบร้อย นะคะ มีสัญญาณชีพเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ ตอนนี้ NIPT test อะไรเรียบร้อยไหมคะ เจาะโครโมโซม เจาะเลือดคุณหมอนัดเมื่อไหร่คะ
อีกทีน่าจะเป็น อีก2 วีคค่ะคุณหมอนัดอีก2 วีค
อีก2 week ก็ขอคุณหมอ NIPT test ก็ได้นะคะ คือ NIPT test เป็นการเจาะเลือดไม่เจ็บตัวไม่เหมือนเจาะน้ำคร่ำจริงๆของอายุเท่าคุณแม่คุณหมอก็ไม่แนะนำเจาะน้ำคร่ำอยู่แล้วไม่มีความเสี่ยงคือความเสี่ยงต่ำพวกเจาะน้ำคร่ำก็คืออายุ35เป็นต้นไปเสี่ยงดาวน์ซินโดรมแต่ว่าจริงๆแล้วเราตรวจเอาไว้เพื่อความสบายใจเราจะได้รู้ว่าโครโมโซมของลูกเราปกติทุกคู่นะแล้วก็รู้เพศทันทีโดยที่ไม่ต้องรออัลตราซาวด์
ค่ะสำหรับแม่ๆนะคะท่านอื่นๆถ้าถึงจะมีปัญหานิดหน่อยเราก็ควรไปปรึกษาคุณหมอนะคะเพราะเราไม่รู้เลยว่าข้างในเราเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าผู้หญิงเราก็คืออย่างที่ครูก้อยบอกไข่เสื่อมสภาพไปทุกวันนะคะแล้วก็ถ้าเราจริงจังเนาะแบบว่าปฏิบัติตัวสม่ำเสมอแบบว่าทานโปรตีนงดหวานให้ได้แล้วก็พวกการออกกำลังกายการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำให้ได้เพื่อที่ว่าเราจะได้มีลูกน้อยเนาะค่ะ อย่างแบบว่าเราก็ตั้งใจอะค่ะถ้าแบบว่ารู้สึกดีมากที่เขามา
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณเพจครูก้อยมากถ้าไม่เจอเพจครูก้อยเนี่ยก็อาจจะแบบว่า ไปทางไหนก็ไม่รู้แต่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็แบบไป search แล้วก็เจออะค่ะก็แบบว่าให้แม่ๆทุกคนปฏิบัติตามเพจครูก้อยได้เลยค่ะตามคัมภีร์ได้เลยค่ะคุณแม่จะประสบความสำเร็จอย่างแม่กิ๊กค่ะ
อยู่ดีๆก็เสิร์ชเจอ โอเค ขอบคุณแม่กิ๊กมากๆนะคะ วันนี้ครูก้อยขอบคุณมากที่สละเวลานะคะ อยู่ในรถด้วยใช่ไหมคะ มาร่วมพูดคุยกัน ครูก้อยขออนุญาตส่งน้ำอินทผลัมเพียวเฮเว่น 100% 1 ลังไปให้แม่กิ๊กถึงบ้านเลยนะคะ ไว้บำรุงครรภ์บำรุงน้ำนม อาจจะเริ่มทานวันละกระป๋องวันละกระป๋องตอนประมาณ 16 วีคก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเริ่มมีอาการแพ้ท้อง เริ่มรู้สึกน้ำตาลตกอากาศร้อนๆแช่ตู้เย็นแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะบำรุงครรภ์ขอบคุณมากๆแม่กิ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และนี่ก็คือเคสเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ เป็นโรคนี้ก็ท้องได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าให้สังเกตอาการนะคะ ในเรื่องของการปวดประจำเดือน ถ้าผิดปกติต้องรีบพบแพทย์นะคะ ไหวตัวทันรู้ตัวทันท้องได้ อย่าปล่อยไว้นานนะคะ หันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม บำรุงอาหารตามคัมภีร์นะคะ และรับรองว่าเบบีจะต้องมาแน่นอนค่ะ ครูก้อยสัญญาว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะคะจะมีเคสที่น่าสนใจเคสที่ยากๆแบบนี้นะคะ ให้คุณแม่ได้ศึกษาไว้เป็นวิทยาทานแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ